สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลและฟุตซอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีทีมไหนลงสนามกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตซอลชิงแชมป์โลกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีบราซิลจะพบกับโมร็อกโก และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายูเครนจะพบกับเวเนซุเอลานะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ หก เวลา ยี่สิบนาฬิกาอิปสวิชทาวน์จะพบแอสตันวิลล่า และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา สิบเก้านาฬิกาเซลตาบิโกจะพบคิโรนาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแอตเลติกบิลเบาจะพบเซบียาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเรอัลเบติสจะพบเอสปันยอลและเวลาตีสองแอตเลติโกมาดริดจะพบกับเรอัลมาดริดทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโฮลสไตน์คินจะพบไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีฮอฟเฟนไฮม์จะพบแวร์เดอร์เบรเมนทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสี่และบีอินสปอร์ตห้า โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ หก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโตริโนจะพบลาซิโอ เวลา ยี่สิบนาฬิกาโคโมจะพบเวโรนาโรม่าจะพบเวเนเซีย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเอมโปลีจะพบกับฟิออเรนติน่าและเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาโปลีจะพบกับมอนซา โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ หก เวลา ยี่สิบนาฬิกาตูรูสจะพบโอลิมปิกลียง เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาอองเช่จะพบกับแลง นองจะพบแซงเอเตียน และเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าสตาร์บุกจะพบกับโอลิมปิกมาร์เซย โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีสโวจะพบอันเมเล่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโกนิงเกนจะพบโกเฮดอีเกิลเทเวนเต้จะพบเบดาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า อาร์ เค ซี วันไวจะพบอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมและเวลาตีหนึ่งอาร์เซนอักมากจะพบกับอูเทค โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฟามาริเคาจะพบนาซิอองเนาเวลาเที่ยงคืน เอฟซีปอร์โตจะพบอาโรกาเวลาตีสองซาตันคาร่าจะพบบาวิสตาและสปอร์ติ้งบลากาจะพบรีโออาร์ โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ หก เวลา สิบแปดนาฬิกาเรนเจอร์จะพบฮิเบอร์เนียน โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาอียิปต์สปอร์จะพบกาเซียอัมเตนแทบซันสปอร์จะพบคอนยาสปอร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาอันตันยาสปอร์จะพบเฟเนเบเช่และบอลลุมสปอร์จะพบอาดานาเดมิสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เก้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรอยัลอันเวิร์ดจะพบเบียร์ช็อต วี เอ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายูนิยงเซงกิรุสจะพบคอไทย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเกนจะพบ โอ เอช ลูเวนและเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีเซอร์เคิลบลุกจะพบแซงทวยเดน โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีอัลไฟฮาจะพบอัลลิยาดเวลาตีหนึ่งอัลชาบับจะพบกับอัลลาเอสและอัลทาวอนจะพบกับอัลอิติฟักนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันบ้างนะครับ ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา สิบแปดนาฬิกาลำพูนวอริเออร์จะพบระยอง เอฟ ซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาอุทัยธานี เอฟ ซี จะพบกับเชียงรายยูไนเต็ด ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทยนะครับ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาตราด เอฟ ซี จะพบเชียงใหม่ยูไนเต็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีชัยนาทฮอร์นบิลจะพบบางกอก เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโปลิศเทโร เอฟ ซี จะพบสุพรรณบุรี เอฟ ซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาจันทบุรี เอฟ ซี จะพบกับอยุธยายูไนเต็ด ทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทยเช่นกันนะครับ โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เอฟ ซี โซนจะพบสุวรรณ เอฟ ซี โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสวอนซีจะพบบริสตอลซิตี้ โปรแกรมฟุตบอลสกุลดาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาเลบันเต้จะพบอัลเมเรีย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีคาสเตยอนจะพบเตเนริเฟ่ ปูกอสจะพบกรานาดา เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเรอัลโอเบโดจะพบเออีบา และคอร์โดบาจะพบลาซิงเดฟอรอน โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาเชเซนาจะพบมันตัว โมเดนาจะพบซัมโดเรีย ยูเวสตาเบียจะพบปิซ่า และซาไลนิตาน่าจะพบคาตันซันโล และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะพบเอลสแบกฮันโนเวอร์จะพบเนิร์นแบก และ เอฟ ซี โคโลนจะพบคันเซลูนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลและฟุตซอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ